สวัสดีครับวันนี้ก็ผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ ถือว่าหลายวันแล้วนะครับที่เราไม่ได้มาชอนปลานะครับ วันนี้เราจะมาชอนกันดูนะครับ ว่าจะมี สวยๆงามๆกันบ้างไหมนะครับ มาติดตามชมกันครับ ที่แรกนะครับยังไม่โดน ที่สองก็ยังไม่โดนนะครับยังได้ลูกเขียดอ่างมาเต็มเลย อันนี้ลูกเปล่า ก็ยังไม่มีนะครับยังได้ลูกตัวเล็กๆแต่จับไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ยังเป็นลูกปลานะครับแต่ว่านี่ครับ นี่ล่ะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ หาครับ แน่นมากับ ซีมเงิน เดี๋ยวเราจะลงไปจับตรงกลางกันกับเตะปลาปลากระเชษครับเดี๋ยวเราเดินตาข้างก่อน เพื่อเจอปลาโกวอดอยู่ข้างๆนี่ก็ยังไม่มีครับ เฮ้ย นี่จะจับเตะน่าจะเป็นไปได้นะครับว่าจะมีปลากัดซ่อนตัวอยู่นะครับ ซึ่งเราคอยช้อน นี่ครับออกมาแล้วครับตัวแรกครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับนี่ ตัวแรกนะครับตัวแรกเป็นสีน้ำเงิน อุ้ยสวยลาวครับตัวนี้เดี๋ยวแป๊บเดียว ไม่รู้เห็นไหมครับนี่ แก้มแทนเลยนะครับนี่ครับโอ้ ยังอยู่ไม่นั่นครับ นี่ครับ แก้มแทนครับ คอเคลือบกันครับตัวนี้ อันนี้ก็ถือว่าสวยมากนะเป็นปลาใต้ครับมันจะหายากนะครับนี่ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อนนะครับสัก4-5 ปีที่แล้วนะครับและกลุ่ม Facebook เขา พีคๆนะครับนี่แบบนี้นี่โค้งเป็นพันเลยนะครับ แต่ว่ามักปิดกลุ่ม Facebook นะครับ ก็เลยไม่ได้ขายกันนะครับแล้วก็มีคนเลิกเล่นกันไปเยอะมากนะครับ จริงตอนนี้คงน่าจะคือคืนว่านี้นะครับ อันนี้ก็แกมเทนข้อเคลือบสวยงามมากครับอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ตึงเดี๋ยวเราไปจับโต๊ะครับ นี่ก็มาจับโต๊ะนะครับนี่ก็ออนแร่นะครับธรรมชาติ ในบ่อนะครับ นี่ก็สวยมากนะครับ มีสาหร่ายมีผักน้ำครับ งอกเต็มเลยนะครับ น้ำก็ถือว่าใสเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลงมาจับแร่นะครับเดี๋ยวค่อยลงไปกลางๆนะครับ นี่จับแร่ตาข้างก่อน อันนี้ลูกมัน อ้ยา แต่โดนมันลาวนะครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้ตัวสีเขียวนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ อันนี้เป็นปลาเกมคิดธรรมดาเลยนะครับ อันนี้ก็แต่ว่าพิเศษก็คือนี่แหละเดี๋ยวนะ นี่แหละเกล็ดครับ เกล็ดแน่นมากนะครับนี่ เป็นสีที่สวยนะครับสีเขียวผมว่า เดี๋ยวแป๊บให้เขาย้วยแนงก้อนนะครับ อันนี้เป็นปลาแกมคิดเดี๋ยวนะ <laughs> รีวิวมันอยู่ไม่ค่อยแน่ง มันอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะครับ นี่เดี๋ยวนะ บุ่งห้างก็แดงนะครับ อันนี้ก็คือตามเกณฑ์ของ ปลากัดแล้วนะครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือแล่กระโดง ถึงก็แล่ลายกระโดงนะครับแล่ยศน้ำแล่ชายน้ำแล่ตะเกียบแล่แก้มนะครับ แล่เกล็ดนะครับ เหมือนยศน้ำนี่ก็ต้องแดงเป็นยศน้ำนะครับนี่เหลือมบ้านแล้วครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เท่าไรนะครับตัวนี้ ถึงวงหางก็ต้องแดง1/3นะครับและการหางต้องคมต้องชัดนะครับ กระโดงใหญ่ชนหางแล้วก็ลายต้องชัดนะครับตะเกียบต้องยาวเป็นคูเท้ากันสวยงามนะครับ ชายน้ำต้องยาวเรียวยศน้ำสวยนะครับการห้างคมชัดนะครับอันนี้ถึงปลาต้อง ข้าวตำล่านะครับ เหมือนตัวนี้ก็ถือว่า เอาไปเลี้ยงเล่นได้นะครับปันนี้ก็เอาลอยหนึ่งพ่อครับปูเมีย ปลอมทรงนะครับเมื่อไรคน มาคอมเมนต์นะครับถามว่า เฟซเชื่ออะไรจะติดต่อยังไงนะครับทักมาเลยครับ Facebook นะครับชื่อเดียวกับชื่อ YouTube นะครับ ภาพหน้าปกก็เป็นภาพช่อง YouTube ผมอยู่ อันนี้เดี๋ยวเราไปแล่ตัวอื่นนะครับเดี๋ยวนี้จะมาดูรายละเอียดปลากันนะครับ ว่า แต่ละตัวเป็นยังไงนะครับสอนวิธีดูปลานะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเดิน แล่ไปเทความน่าจะเป็นนะครับว่ามีปลาถึงเราไปจับตัวเดียว ต้องได้เลยผมว่าตัวเดียวเท่านี้ มีแต่ปลาเมียนะครับ แต่เต้นอยู่กับปลาเมียเยอะมากครับ ก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็น้ำก็เริ่มลึกแล้วตรงนี้ ผมว่าจะตัดเข้าตรงกลางเลยนะครับ นี่ครับธรรมชาติสวยมากนะครับ เดี๋ยวมีแค่ในปลามีแค่ปลากัดนี่ครับโบนี่ ไม่ได้ปล่อยปลาอื่นไปเลยครับ ก็ให้เขาอยู่กันแบบสบายใจนะครับได้ขยายพันธุ์กันในบ่อนะครับ ว่างนี้ก็ห้าจับยากแล้วนะครับปลากัดในธรรมชาติ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้มีเกือบทุกแหล่งน้ำนะครับเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นฟังว่า เหมือนแต่ก่อนนี้มีทุกแหล่งน้ำนะครับปลากัดไม่ว่าไปที่ไหนก็มีนะครับ แต่ว่าสมัยนี้นะครับจากแหล่งที่อยู่อาศัยของปลานะครับ ก็กลายเป็นตึกกลายเป็นบ้านนะครับกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมกลายเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ปลากัดก็ห้าจับยากมากนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็แหล่งจับปลากัดนี้เป็น10เลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ แทบไม่มีเลย หรือว่าไม่มีเลยด้วยซ้ำครับนั่นนะซึ่ง ผมเดี๋ยวว่าจับอยู่ทีเดียวนี่ก็พอเหตุผลนี้ครับห้าจับยากนะครับที่อื่น มันไม่มีแล้วเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับให้เด็กดูหลังได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาเมียไปนะครับ2ตัว ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้นะครับต่อไปนะ เด็กดูหลังไม่รู้จักปลากัดครับ อันนี้ก็เดินเดินแบบนี้ก็เห็นปลาวิ่งออก จากที่ซ่อนตัวหลายตัวนะครับ เดินจับแถวนี้เลย รีแลก ก็มีปลาเมียนะครับ ไซส์กำลังดีเลยนะครับปลาเมีย นี่เลยครับจับที่นะ ลูกออดเยอะมากครับ ว่าพยายามดูวอดนะครับว่ามีบ้างไหมก็ไม่เห็นนะครับ ก็เลยต้องจับแบบ ดมๆงมๆไป นี่ครับแก้มแทนมาแล้วครับ คอเคลือบนะครับตัวนี้โอดมาครับ แต่ว่าห้างโหดว่านะครับเดี๋ยวไอ้แรกครับ นี่ครับทั้งผู้ทั้งเมียเลย อันนี้แหละตัวผู้ก่อน ให้นิ่งก่อนนะครับ นี่ครับโอ้โหเดี๋ยว อันนี้คือปลาโตเต็มวัยแล้วนะครับ มันจะโหดๆนะครับ เดี๋ยวอยู่ไม่แหน่งครับ ให้เขาอยู่ในแหน่งก่อนนะ นี่ครับเดี๋ยวนะ อยู่ไม่แหน่งอะไรอันนี้ไม่คลิปพยายามไม่ตัดนะครับจะให้ดูถูกช่วง เลยนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ นี่ชัดมากครับมุมนี้นี่ครับ แก้มแทนเลยนะครับ เดี๋ยวนะ พลิกมันลงไปก่อน นี่ครับแก้มแทนเลยนะครับแก้มแทนนี่แหละเกล็ดจะชัดเลยนะครับ เกล็ดใหญ่มากนะครับ เกล็ดใหญ่แก้มแทนก็เกือบนี่สีกับขนาดว่าทอดสีแล้วนะครับ ก็ยังสวยงามเลยนะครับ ตาดำ ตาคมปุ่มยาวโอ้ แต่ห้างด้วนนะครับตัวนี้ เบลอเบลอ นี่ครับ เยื้องเลยนะครับหยับเยินนะครับตัวนี้ แต่รวมๆก็ช่วยนะครับเอาไว้ทำพอพันธุ์ได้นะครับปลาแบบนี้แต่เราไม่เอาครับเราปล่อยรอบ ถึงเดี๋ยวเราไปจับกันต่อนะครับ เดินไปตรงไหนคิดว่าน่าจะมี เราค่อยจับนะครับ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็เราจะไปตรงกลางนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอตะกี้แต้ม นี่พยายามสังเกตนะครับไม่มีวอดเลย อันนี้ก็ในลูกเปล่านะครับ ในลูกเปล่านี่ เพื่อปลาเข้าไปทำวอดอยู่บ้างนะครับ อันนี้เราก็พยายามมีนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ออกมาเร็วนะครับจากในวอดนะครับ ถึงนี้สังเกตให้ดีนะครับ อันนี้ก็ทีหลังนะครับจะเป็นแผลนะครับเยอะเลยครับรอยกัดกัน แต่ เราออกไปก่อนนะครับนิ่มๆถึงเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะ กัด สิ่งเมียกันนะครับ อันนี้เรามาที่ลมก่อน เดี๋ยว อันนี้ก็ตั้งรักได้แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับ ดู มันอยู่ไม่แน่งนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวให้มัน หมดแรงไปก่อน นี่ครับ นอนก่อนลูก อย่าเพิ่งขึ้นมา อันนี้จะเป็น ปลานะครับ เกมคีดแต่ว่าเกล็ด แน่นมากนะครับ เดี๋ยวจะอยู่แม่แหน่งเลย อันนี้ก็จะเป็นปลา เดี๋ยว ไม่ได้รีวิวไงอีสามบีบัวมากับตัวนี้ อยู่แม่แหน่งนี่ เขาเล่เดียวใจอย่างเดียวกับรอยลบ เอาอยู่แม่แหน่ง อยู่แม่แหน่งเลย นี่ครับ ซีรุดแม่เลยซีมันทอดซีแล้วตอนนี้ เด็กแก่ๆนี่กับเกล็ด แน่นๆนะครับ สีเขียวสวยงามมากนะครับ ตะเกียบก็ยาวครับตัวนี้ วงห้างไม่ค่อยสวยนะครับ ให้ได้แค่นี้พอตัวนี้มันไม่ค่อยมีตัวตรงไหนนาประทับใจสักเท่าไหร่ครับ นี่ก็ไม่เอานะครับเหมือนเดิม ร้อยนะครับ อ๋อเดี๋ยวเราไปปล่อยนา บ้านของเขานะครับที่เราเอามาเลยครับ นี่เราขับร้อยแล้วไปที่เดิม ก็เขาเราไปในลูกมะพร้าวนะครับ นี่เดี๋ยวดูความน่าจะเป็นไปได้แถวนี้ก็น่าจะมีตัวนะครับ ยังไม่มีนี่ก็มีลูกมะพร้าวอีกลูกนะครับ แต่นี่ไม่มีปลา นี่ก็น่าจะไม่มี มาดูฐานนี้ต่อ ก็ถือว่ายังหาตัวยากนะครับ ไม่เหมือนช่วง ปีก่อนนะครับ เยอะมาก จับแป๊บเดียวได้เลย อันนี้ก็ต้องใช้เวลาจับกันอยู่นานนะครับ อันนี้ยกเลยนะครับนี่มีวอด เห็นไหม นะครับ วอดนะครับ นี่ก็น่าจะมีตัวอยู่ อ๋อมีตัวนะครับสีเขียว แหวกก่อนนะครับ เดี๋ยวจับไปในตะกร้า อ๋อรุดว่างนิ้ว นี่ครับ จับขึ้นมือก่อนนะ อ๋อกล้องไม่โฟกัส นี่ครับ โหดมากับตัวนี้ นี่เลยกับหางแดงๆหางแดงๆนะครับตัวนี้ ไอตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาละบานนะครับตัวนี้ นี่กับเกล็ด <laughs> แนนมากับสวยมากับตัวนี้ มีลายกระโดงในกระโดงผ้าเพ่ง มันบานให้แล่อยู่ ลายก็แน่นนะครับตะเกียบก็ยาวนะครับตัวนี้ช่วยมากับ เดี๋ยวเราค่อยทำคลิปรีวิวสักวันนะครับตัวนี้วงหางก็ถือว่าช่วยเลยนะครับนี่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับปัญหานี่คือค่ายปลิวเลยนะครับ ชิงกันนี่ นี่แหละเกล็ดแน่นๆ สวยมากับตัวนี้ เดี๋ยวเราออกไปไหว้ว่าครับเดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันอีกทีในตู้ มันก็พาไปไหว้แล้วเดี๋ยวเราลองเดิน แล่ตรงนี้สักนิดนะครับ ว่าจะมีตัวเลยไหมครับ อันนี้ก็ ดักกลับไปเหมือนเดิมครับ นี่ก็เดี๋ยวดูเถความน่าจะเป็นไปได้ครับ หรือว่าเดินดูวอดกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีก็ ตรงนี้ความน่าจะเป็นไปได้ก็ลองชอนดูครับ ว้านี่วอดผ่านอยู่แล้วครับ เดี๋ยวว่าห้าตัวอย่างนะครับพอน้ำมันลึกครับพอแค่สถานสะเทือน มันก็ ดำน้ำเม็ดครับ นี่ก็ไม่มี เดี๋ยวลองดูในกาบมะพร้าว ตรงนี้ โอ้ยจ้าไม่มีเทลงแล้ว เดี๋ยวเนี่ย นี่กับตวง ลูกปลา ในกาบมะพร้าวนี่ก่อน ก็ยังห้าตัวอย่างนะครับน้ำลึกๆบันนี้เรา ไม่ค่อยได้เปรียบนะครับ นี่พยายามเดินห้าวอด ดู ไม่นานจะมีก็ ลองชอนดูนะครับ แต่ส่วนมากผมลงตรงนี้ไม่ค่อยได้นะครับแต่มาลงนอกรอบ ที่ไม่ได้ทำคลิป แต่ว่าก่อนหน้านี้เจอวอดเยอะมาครับ แต่ปลาเขาก็ หนีไหมครับเจอได้วอดเปล่าๆนะครับ เมื่อเราตกใจมันหนีปลาก็ว่ายลงไปท่าหลังเราก็จับไม่ได้เลย อันนี้ก็ ถือว่าอย่างน้อยก็มี ตัวให้ชมให้ดูแล้วนะครับ งั้นวันนี้ผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามฝาก เป็นกำลังใจกันนะครับ ได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปไหมนะครับว่าเราจะมาทำอะไรกันครับ สวัสดีครับ